โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนการลง Data นะครับของเซิร์ฟ Eden นะในกิลนะครับ ก็ก่อนอื่นนะจะเห็นว่ามีลิงก์ให้โหลดนะครับ อ่าลองกดดูว่าลิงก์ไหนไม่ติดอะไรนะครับ กดเข้าไปปึ้งเนี่ยมันจะมีให้เราโหลด อ่ารอสักครู่ นานเหลือเกิน โอเค พอเราโหลดมาได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไฟล์นะครับเป็น .zip นะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบตัวนี้นะ เป็นแบบตัวนี้ตัวนี้ไฟล์ .zip นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราลงไปที่ไรเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ .zip อย่างนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามา เสร็จแล้วให้เราเปิดหน้าหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ขึ้นมาเป็นหน้าต่างของอ่าตัวโฟลเดอร์เกมที่เราลงนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมจะลงไว้ที่ Drive D เกม อาร์ โอ แล้วก็ Eden Feel นะครับอ่าของเพื่อนๆเนี่ยจะลงเป็นอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ มันใช้วิธีเดียวกันหมดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาที่อันที่เราโหลดแล้วเราเปิดเอาไว้นะครับ ก็คือลากไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาที่หน้าหน้าจอนี้เลยนะครับ มันจะทับได้ เสร็จแล้วให้เรากด replace ลงไปนะฮะอ่าแค่นั้นเองไฟล์มันจะถูกทับเข้ามานะครับ พอเรากด replace เสร็จปุ๊บเนี่ย แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ การลง Data ก็ใช้งานได้เลยนะครับ มีเท่านี้แหละ